วัสดีค่ะมาพบกับตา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 ทีวีอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาแจกของขวัญ
เราจะมาแกะของขวัญที่ได้มาจาก
โรงเรียน
จับฉลากกับเพื่อนๆใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวถือของขวัญให้ถ่ายรูปก่อน โอเค
แกะแกะให้หน่อย
อ่า เดี๋ยวเราจะมาแกะของขวัญกันนะคะ ว่าข้างในเป็นอะไร
น่าจะคิดด้วย
อันนี้ได้ของเพื่อนชื่อยายไหม ใครคือยายไหม คนไหน
ยายไหมหนูได้ของยายไหม
คนไหนชื่อยายไหม
อันนี้คือของครูแจ๋ว
โอ้ของพี่น้องตังใช่ไหม
นี่อันนี้ครูแจ๋ว
โอ้ ครูแจ๋วอ่ะลูก อันนี้ของยายไหม อ่ะ
อารุ่น
มาลุ้นกัน อ่ะพี่แจมถ่ายถือถือดวงนี้อ่ะ
เอ๊ะ
ถ่ายดูว่า อ่ะมันจะเป็นอะไร มาลุ้นกันเลยนะคะ
อืม
วันนี้เราถ่ายคลิปกันที่ทำงานแม่นะคะ
อุ้ยเอ๊ะหนึ่งสองมีกล่องอีกกล่อง
อืม
เอ๊ะมีกล่องหนึ่ง
เป็นแบบนี้นะคะ
ก็เขาห่อไงหนึ่ง
เด็กหญิงกัญญากรวง วงสมัน
สอง หนึ่ง
น้องยายไหมนะคะ ข้างในเป็นอะไร อันนี้พี่แตมได้ใช่ไหม
หนึ่ง สี่หนึ่งสอง
ใหญ่จัง
สี่
เดี๋ยวเรามาดูกัน่ข้างใน
หนึ ง
อะไรเอ่ย
เย้ผ้าพรมผ้าพรม
อะไรเอ่ ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน
ค่ะเย้น่ารักจัง
ไหนเอาออกมาดูค่ะ
เย
อ่ะเปิดออก้มาค่ะ นี่
เย้
อ่ะดึงออกมา ดึง ดึงให้ท่านผู้ชมดู
โอ้
ดึงให้ท่านผู้ชมดูว่าคืออะไร
ยิบ
อ่า มีอีกชั้นหนึ่ง
อืมมันเป็นแท็ก
อ่า อ่าดึง
เย้
อ่ะ ดึงให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่ามันคืออะไรลูก
ผ้า
มันคือผ้าเช็ดตัวหรือว่าผ้าห่มหรือว่าผ้าอะไร
ผ้าผม
โอ้โห ผ้าเช็ดตัวลูก ผ้าเช็ดตัวก็ได้ผ้าห่มก็ได้
ตัว จะเป็นผ้าผม
ว้าว ไหนไหนโชว์ดิ เดี๋ยวโชว์ดิ ไหนโชว์ดิ
อ่า
ว้าว อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องต่อไปนะคะ ใครได้กล่องนี้ น้องตังได้นะคะ
เอาไปนอนเล่น
ได้ของใคร
มาใส่
ไม่ นี่ของใคร
นอนเล่นดีกว่า
ของใครเป็นกล่องของขวัญของใคร
ครูแจ๋ว
ครูแจ๋วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ครูแจ๋วชื่อว่าอะไรอ่ะ
ครูแจ๋วเขียนชื่อเฉพาะครูแจ๋วไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะคะ เอ้ย แกะเลยเดี๋ยวแม่จะได้เอาไปทิ้งทีเดียว แกะเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของคุณครูแจ๋วจะเป็นอะไรมาค่ะแม่ทำให้
พี่ใช้กันทำอะไร
เรามาดูกันนะคะของขวัญจับฉลากในห้อง นะคะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงค่ะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ขวดน้ำ
อ่าได้อะไรอ่าไหนเอามาดูหน่อย
เย้ อันนี้อะไรอ่ะขวดน้ำ
มันคืออะไรไหนเอามาดูดิได้กี่ชิ้นได้กี่ชิ้นเอามาให้ดูก่อน
ตุ๊กตาตุ๊กตา
ตุ๊กตา ไหนมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
อันนี้เดอะริมอน
อันนี้ตุ๊กตาโดเรมอนแล้วอันนี้คืออะไรคะไหนดูดิ
ไม่รู้ขวดน้ำไม่ใช่มันไม่มี
มันคืออะไร
อะไรเหรอ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่าวันนี้เด็กได้ของขวัญอะไรเรามาดูกันนะคะ อ่าได้ของขวัญอะไรอ่ะดู
นี่
อ่าไหนไหนอ่าน้องน้องตังถือให้ให้แม่หน่อยลูก เดี๋ยวแม่เปิดให้ โอ้น่าจะเป็นกล่องข้าวหรือเปล่า อ๋อกล่องข้าวค่ะ
เฮ้ย
นี่ค่ะกล่องข้าวนะคะเป็นกล่องข้าว มีที่ใส่ข้าวและที่ใส่กับข้าวนะคะ
เป็นจานไหน
และก็โดเรมอน
แล้วก็ซ้อนแล้วก็ช้อน
ของน้องตังได้นะคะ
ไม่ชอบหนุ่มแล้วก็ช้อน นอนได้ดีกว่า
โอ้โหอ่ะชอบไหมตกลงชอบของแต่ละคนไหม
ชอบ
ชอบมากไหม
ชอบมากเลย
อ่า
แม่อยากได้ตุ๊กตาให้หน่อย
เดี๋ยวก่อน
นี่ค่ะตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบาย